กจึงหนีมาเลยอยากได้ลูกเคย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูตัว power กันนะครับ มาดู power กัน power สามแท่นนะ วันนี้จากร้าน Gm Transtek นะครับ ผมเรียกง่ายๆร้าน จี เอ็ม นะครับ ก็วันนี้มีตัวไหนมาบ้างนะครับผม ก็มี อี คิว นะครับ Mix คอสสามทาง Fx หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่พัน บาท ห้าพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผม ก็ย้ำนะครับ เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอนะ ชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ ดีไม่ดีจริงก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้ไปกันแล้วนะครับ It's like me ครับผม
จึงหนีมาเลยอยากได้ลูกเคยขอแทนคืนไปลูกลาวิงวอนพระธาตุทางแก่ ข้าวิงวอนพระธาตุทางแก่นช่วยดลใจแฟนกลับบ้านได้ไหมวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมจิตเทพไทยไปแฟนคืนไป จะมาแก้บนลูกจะถวายโน้ตบุ๊กปูยาโนหมูสุราหากว่าพบคนที่ลูกรักมาบอนถึงเบื้องบนให้ดวงใจคนจนไร้ที่พึ่งพิงจะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าแม่บุญหลายแอบอิงให้ได้พบผ่านกับแฟนตัวจริงสมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุมแพ